กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับได้กันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปส่องความคิดเห็นเกี่ยวกับ BLACKPINK is on the cover of ELLE US นะฮะ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ผมดูไปดูมามาสะดุดกับคำว่า BLACKPINK the biggest girl group in the world คำนี้เราไม่ได้พูดเอง เอลเป็นคนพูดนะฮะ นึกถึงคำที่คนที่เขาพูดว่าเมื่อเรายิ่งใหญ่ผู้คนจะบอกเราเอง ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ลิซ่าอย่างกับบาร์บี้น่ารักมากๆ อยากกอด ดูทำปากเข้าหน้าบีบมากๆ ความคิดเห็นที่สามนะครับผม สมกับเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกรันทุกวงการ ได้กลับมาทำงานหลักถ่ายแบบขึ้นนิตยสารสักที ปังมากๆ อยู่บนปกทุกเดือนเลย แต่งหน้าสวยดี สวยทุกคนเลย แต่เหมือนเกี้ยวมาคนละคอนเซปต์หรือเปล่า เซ็กซี่อยู่คนเดียวเลยนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ งานซิงเกิลเพลงก็ปล่อยถี่มิถุนาสิงหาตุลา แต่ละคัมแบ็กก็ต้องเตรียมตัวกันไม่น้อย งานพรีเซนเตอร์ทั้งเดี่ยวทั้งวงก็เพียบ ที่จีนนั่นว่ายากก็ยังเจาะเข้าไปได้ ถ่ายแบบขึ้นปกของแต่ละคน แบบเดือนชนเดือน ซ้อนเดือนก็ยังมี นี่ขึ้นปกรวมอีกฉบับที่อเมริกา น่าจะเป็นฉบับที่สองหลังจากปกบิลบอร์ด จากนี้คงมีขึ้นปกในอเมริกาเรื่อยๆ เพราะภาพลักษณ์วงนางแบบปูทางกับสื่อในวงการนี้มาต่อเนื่อง ต้องบอกว่าเป็นปีทองฝังเพชรของสาวแบล็คพิงค์จริงๆ ทั้งผลงานเพลงสถิติพรีเซนเตอร์ เซเลบขึ้นปกนิตยสาร รวบรวมไว้ตามนี้นะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดูเป็นลูกคนหนูไฮโซทุกคน ไม่มีใครด้อยใครเลย ให้ความรู้สึกแบบงานหลักคือออกงานสังคมต่างๆ แล้วงานรองคือร้องเพลง <laughs> ความเห็นต่อไปเลยนะครับ ดูรายละเอียดเสื้อผ้าเครื่องประดับของแต่ละคน จีซู ดิออร์ คาเทีย เจนนี่ ชาแนล แชง แซงโลลอง ทิฟฟานี่ แอนด์โค ลิซ่า เซลีน บุลการี ปังสุดๆเลยเด็กๆ เผื่อมีเมนน้องเจนน้อยใจว่าทำไมน้องได้แบรนด์เดียว คือแบรนด์ชาแนลอารมณ์จักรวาลของอเวนเจอร์เลย มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องหนัง กระเป๋า เครื่องประดับ นาฬิกา เครื่องสำอางน้ำหอม แบรนด์เดียวแต่ทำสินค้าหลากหลายมาก และเป็นแบรนด์ใหญ่มากๆด้วย ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ยอมรับว่าแต่ก่อนผมมองเห็นแต่ลิซ่าชัดที่สุดกับการก้าวไปสู่คำว่าตำนาน ยอมรับแต่โดยดีว่าดูเบา จีซูเจนนี่ และโรเซ่อยู่บ้าง เรื่องความสามารถไม่มีใครสงสัย พวกเธอเก่งทุกคนในทางของตัวเอง แต่ผมยังมองไม่เห็นออร่าแบบที่ผมเห็นในตัวลิซ่า แต่ตอนนี้ผมเห็นออร่านั้นจากพวกเธอทุกคนแล้ว ไม่แปลกใจทำไม วาย จี ถึงเชื่อมั่นในแบล็คพิงค์ขนาดนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ผมจะคอยดูการเติบโตของพวกเธออย่างมีความสุข ทุกย่างก้าวที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ยิ่งทำให้พวกเธอยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อพวกเธอยิ่งใหญ่มากพอ อุปสรรคที่เคยใหญ่ราวกับภูเขาหิน ก็จะกลายเป็นเพียงเศษดินติดปลายเล็บ ไม่อาจสร้างความระคายอันใดอีกต่อไปนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ เห็นรูปชุดนี้แล้วขนลุก สี่สาวดูทรงอิทธิพลขั้นสุดจริงๆ ผลงานชิ้นโบแดงของตาหยางโว้ย ELLE US ขิงแรงมากว่า Biggest Girl Group in the World แล้วปกในอเมริกามันไม่ได้ขึ้นกันง่ายขนาดนั้น ต่อให้ ยู เอ็ม จี จะดันขนาดไหนก็เถอะ บอกอพวกหนังสือในอเมริกาน่ะ อีโก้เยอะจะตาย แต่เขายอมให้ขึ้นปกได้ ก็แสดงว่าไม่กังขาในเรื่องกระแสแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ขอระบายหน่อยละกันว่าชอบปกลิซ่าเด็กดื้อมากๆ ทำไมน้องเป็นคนที่มีพลังกับการถ่ายแบบขนาดนี้ ดูเป็นตุ๊กตาฝรั่งมากๆ ดูดื้อแต่น่าเอ็นดูมากๆ เป็นเด็กที่ inner ผ่านออกมาผ่านท่าทาง สีหน้าแววตาได้ชัดเจนมากๆ แบบนี้ใช่ไหมคนที่ได้ เอ จากหยาง แบบนี้ใช่ไหมที่อดีตโปรดิวเซอร์ที่ วาย จี ชมนักชมหนาว่าลิซ่าไม่ธรรมดา คือผลผลิตที่ดีที่สุดเท่าที่วงการจะผลิตได้ ขนลุกกับปกนี้ของน้องชอบมากๆ เจนนี่หมดห่วงเรื่องถ่ายแบบนานแล้ว ตอนนี้พี่จีซูกับแชงก็คือออร่ามาแล้ว inner มาแล้ว รักสี่สาว girl power มันให้ความรู้สึกแบบนี้นี่เองนะฮะ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม นอกเหนือจากการเปรียบเทียบกับ Beatlemania อย่างเห็นได้ชัดแล้ว ข้อความเสริมพลังที่ชัดเจนของ BLACKPINK ก็ส่งผลพวกเธอเป็นหนึ่งในเชื้อสายของอดีตที่ยิ่งใหญ่ของเกิร์ลกรุ๊ป Spice Girls ปรากฏขึ้นมาบ่อยครั้ง การถูกเปรียบเทียบกับวงที่ได้ทำอะไรมากมายมหาศาลให้กับวัฒนธรรมป๊อปและดนตรีนั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่งโรเซ่กล่าว แต่มันไม่มีทางที่จะเป็นแบบว่ามาเป็นแบบนี้หรือเป็นแบบพวกเธอกันเถอะอะไรประมาณนี้นะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม หลังจากที่ได้ไปไล่อ่านบทสัมภาษณ์ที่เคยคิดว่า Forbes กับ Billboard เขียนอวยเก่ง เจอ ELLE US เข้าไป โอ้โหขนลุกพึบ อวยเผื่อไปชาติหน้า อวยไม่เหลือที่ให้บิงได้พูดเลย แล้วน้องแอนไม่ต้องมานะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม อีบิงไม่ได้เริ่มเลย บิงเปล่าอวยนะ เขาอวยเองนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เอาจริงๆ แอบสะใจนะ อาทิตย์ก่อนเจอน้องแอนในทวิต เคยทวิตไม่ดีถึงพวกสาวๆประมาณดูถูกว่าเด็กๆเป็นเกิร์ลกรุ๊ปลุ่มแม่น้ำโขงไม่ดังจริง ไม่ถึงอาทิตย์ลูกสาวทั้งสี่บุกแม่น้ำมิสซิสซิปปีแล้ว แถมพ่วงแบรนด์เนมระดับโลกทั้งสี่คน แอนตี้มาเจิมทีไรลูกสาวปังตลอด คือมาในลุคเรียบหรูดูแพง office girl มากๆ สวยกันทุกคนเลยทั้งสี่สาว แต่ขอหวีดพี่ซูหน่อย โอ้โห คนอะไรสวยเป๊ะไปหมด เอาอยู่ทุกมุมเลยเดี๋ยวนี้ ออร่านางเอกซีรีส์จับมาก สวยวันสวยคืน ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มันน่าปลาบปลื้มมากๆ สาวๆทุกคนสวยแพง ไม่มีใคร drop เลย inner แรงมากๆ และชอบที่ดึง character ของแต่ละคนได้ชัดเจน แตกต่างและหรูหรามากๆ เซตนี้สุดยอดทุกอย่าง ELLE US ไม่ได้ลงกันง่ายๆ สี่สาวเจ็ดแบรนด์จะมีสักกี่ครั้งที่ได้เห็นสารพัดแบรนด์หรูขึ้นพร้อมกันบนปกเดียวแบบนี้ คำโปรยบนปกทำให้บิงใจฟูมากมายนะฮะ ไปต่อกันดีความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกาหลีประชุมกัน แล้วเราจะกดวงนี้ยังไง อเมริกาออกตัวแรงมากๆครับ ท่านหัวหน้าขนาดเรากดให้ต่ำกว่าวงพี่และวงน้อยอีกค่ายแล้ว เขาก็ยังสว่างกว่าดวงอาทิตย์จนคนทั้งโลกมองเห็นชัดเจน <laughs> ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ วันก่อนโดนเจิมหนักมาก คิดว่าจะต้องมีอะไรดีๆ ยิ่งใหญ่กำลังมา ความยิ่งใหญ่มันอยู่ตรงไหนรู้ไหม Biggest Girl Group in the World นิตยสาร ELLE US ว่าอย่างนั้น ขึ้นปกนิตยสารของ ยู เอส ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆ ยังไม่พอปกนี้มีเสือแปดตัว ยอมอยู่ในถ้ำเดียวกันด้วย ไม่ได้จะเห็นกันง่ายๆนะ นิตยสารที่เห็นทั่วไปหนึ่งปกก็ถ่ายสำหรับหนึ่งแบรนด์ เปรียบเป็นเสือหนึ่งตัว ปกของ BLACKPINK ที่ประทับใจที่สุดก็คือ ปก Vogue เกาหลี มีหกปก ปกเดียวของแต่ละ member ก็ถ่ายสำหรับหนึ่งแบรนด์ที่ตัวเองมีสัญญาอยู่ ปกรวมมีสองปก แอบสังเกตว่าปกรวมสาวๆใส่แบรนด์อื่นนะ ไม่ใช่แบรนด์ที่มีสัญญา หรือว่าเสือสี่ตัวจะอยู่บนปกเดียวกันไม่ได้ แต่ล่าสุด ELLE US ทำได้ปังมากๆ แล้วก็ไม่ใช่เสือแค่สี่ตัว เพิ่มเป็นแปดตัวแล้ว <laughs> ฮ่าดูดีๆ แต่ละแบรนด์ในตลาดคือคู่แข่งกันนะ ลายเสื้อผ้าลายเครื่องประดับ ยิ่ง Celine กับ วาย เอส แอล เรียกว่าคู่แข่งกันเลยดีกว่า แต่ BLACKPINK และ ELLE US ทำให้ทุกแบรนด์ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน ยอมอยู่ปกเดียวกัน ของมันต้องมีนะ ปก ELLE US ผ่านไปได้ อะไรกันยังไม่ทันสั่งเลย มีคนบอกว่าหมดแล้วเด้อ ขออนุญาตสรุปงานหลักของ BLACKPINK ปกนิตยสารภายในปีนี้ นี่แค่เก้าเองนะ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม ชัดเจนแล้วนะ BLACKPINK มาอยู่จุดนี้ได้ เพราะเดินตามเส้นทางของตัวเองนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เซรีนลง ไอ จี Story และทั้งแบรนด์และผู้สนับสนุน คุณปีเตอร์มาคอมเมนต์ใน ไอ จี น้องลิซ่า ขิงน้องเร็วกว่าแฟนคลับอีกนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ